ครับสวัสดีครับผมช่อง โชว์วิถีแล้วครับผม มื้อนี้เป็นมือ ที่4นะครับ ในการหา แมงจีโปมเนาะครับผม นี่ก็ต้องขึ้นเขามา ใน ป่าไกลเติบนะครับประมาณ3 โลได้เนาะครับผมผ่านป่าไม้ผ่าน ป่าไผ่ นี่ครับบรรยากาศรอบข้างนะครับผม นี่ก็หอบ เมื่อยแล้วเนาะครับผมขึ้นเขามาครับ นี่ได้มาเครื่องทางแล้วเนาะครับผม ครับบรรยากาศ ไปรอกันนะครับบัดนี้มือที่4สำหรับการหาแมงจิโปมนะครับผม นะครับปิดจากป่าไผ่มาแล้วก็จะเป็นป่าไม้ แบบนี้แล้วครับผม สำรวจกล้วยมันมาเบิ่งไว้ตั้งเมื่อวานแล้วเนาะครับผม นี่นะครับกล้วยแมงจิโปม ลักษณะนี้เนาะครับผม ครับมันอยู่ติดๆกันเนาะครับ นะครับอันนี้สองหูติดกัน อุปกรณ์ใหม่ครับคือเสียมหน่อยเนาะครับสู้มือใส่มีดแหลมเนาะครับมันซ่าเฮ็ดยากเนาะครับ เลยต้องใส่เสียมเนาะครับ มาเบิ่งกันครับว่ายอดมื้อนี้ แต่จักตัวสู้มือก็ได้มือละ100กว่าอยู่เนาะครับผม แต่บ่เกิน120เนาะครับผม เมื่อมื้อนี้ได้เสียมใหม่สิทำคะแนนได้บ่ครับผม วางสัมภาระอุปกรณ์แล้วก็ จวดกันครับบัดนี้ หายากอยู่เนาะครับ และแล้วก็เจอ1รู อุปกรณ์พร้อม เสียบ ลึกๆอันนี้เป็นหูเดียวกันกับบ่บัวครับนะไม่น่าจะเป็นเปียว ลองเบิ่งก่อนครับ คนละหูเหรอครับเพราะว่าไปคนละทางเนาะครับผม2รู อุปกรณ์ พยายามให้หูมันลงไว้เนาะครับผม เสียบ เรียบร้อย ครับอันนี้ผมก็สิไปขอ ใส่บังกันนะครับบัดเนี้ย แล้วก็ฮอดเวลายามแล้วนะครับเมื่อหันผมก็ยามมาได้ เลยครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่าเฝ้าลองยามมึง ใส่แล้วไว้ก็เลยยามไว้นะครับ นี่ประมาณ20ตัวได้มั้งครับ นี่ครับ ถ้า มันมีมันติดมันก็สิมีขี้ดินอันอยู่หม่องปากกระบอกนี่เนาะครับผม ปากปองนะครับ แต่เฮามาลุ้นว่าเฮาสิได้บ่ได้เนาะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บ่ถูกเนาะครับ แปลว่าเขา เคลียร์ขี้ดินเขาก่อนเนาะครับผม ลองไหม อันนี้เฝ้ายามหมดเนาะครับ นี่ก็บ่ทันถือเนาะครับผม ต้องปล่อยไว้จักชั่วโมงเนาะนี่บ่ทันฮอดชั่วโมงว่ามัน ถากง่ายใส่ง่าย ก็เลย ใส่ก่อน อันนี้บ่แน่เนาะครับนี่เห็น ขี้ควายมันขึ้นมานี่มันบ่ครับเนี่ย มันสิออกจากแปลวนี่ครับผม ลองเบิ่งซิ ได้ครับผม เห็นบ่ครับเห็นตะก้นมันเดี๋ยว เบิ่งลายหัวมันก่อนนะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ มัน ซูมบ่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแง้มันออกมา เห็นหัวโผล่มาแล้วครับเนี่ย เห็นแล้วครับ หมุนเข้าไปขึ้นแล้วครับผม บัดนี้เขาก็เอาใส่กระสังเนาะครับผม เอาใส่กระสังแล้วเขาก็ไปหา ขวย ใส่ต่อนะครับใส่ไปเรื่อยนะครับผม นะครับ หม่องที่เขาได้แล้วเขาก็จงไว้จังซี่แหละครับเพื่อตัวใหม่เขามาบ่มีหัวเขาก็สิได้มาหมุนใส่หมุนอยู่นะครับ อันนี้บ่แน่ อันนี้ <laughs> นี่ตัวใหญ่ครับผม ดากอันพอรอเลยครับผม ถ้าเขาใส่ลักษณะนี้บ่อยู่นะครับเพราะว่า งามันสิบ่ดีด งามันบ่สิบ่ นี่นะครับ เพิ่มอีกตัวนึงครับผม ถือไปก่อนครับ ไปเฮาไปยามตอนเรื่อยเนาะครับผม นี่บ่รู้ว่าสิมีบ่มีเนาะครับ อันครับผม เนี่ยคือเขาเอาดิน ออกมาก่อนครับมันบ่เข้านะครับผม มันต้องเอาไล่หัวเขานะครับ อันนี้เขาสิถอยเอา ดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาอันครับ มันก็สิขัดงาเอาไว้ นี่ก็บ่ทันได้เข้านะครับเอาอาดไปคืนเนาะครับผม เพิ่งใส่เนาะครับผมใส่ ไปว่าหัน นี่ก็บ่ทันได้เข้า ต้องพักไว้จักชั่วโมงหนึ่งก่อน เดี๋ยว ค่อยมาเบิ่งแต่ตอนนี้เดี๋ยว ยามเล่นๆหัวไปก่อนครับ นี่ยามไปน้อย เทียดใกล้กันเนาะครับผม นี่ก็อ่านอีกครับ ดันขี้ดินเขานะครับผม เดี๋ยวก็ต้องโดนจนได้ อันนี้เป็นขี้ดินอันบ่รู้ว่าที่มีตัวบ่นะครับผม อันฝานะครับ เซ็ตนะครับ นี่ครับเห็นตะขาเขานะครับผม อันนี้บ่มีห้อยขี้ดินนะครับ อันนี้บ่ถือ ต้องมีขี้ดินพร้อมนะครับผม นี่ครับ ตัวหนึ่ง เห็นตะกนมันเนาะครับ อันนี้ใกล้ๆกัน อันนี้บ่ถือเนาะครับ มันใกล้กันเลยบ่ว่าได้ยามแล้วบ่ยามแล้วบ่ทันยามนะครับ นี่ก็บ่ถือเนาะครับผม นะครับถ้าเขาสิขุดมันก็ขุดยากครับอันนี้ขี้ดินอันเนาะครับผม บ่รู้ว่าสิถือบ่ถือ ญาติถ้าเขาเคลียร์ดินใส่ครับ ได้ครับผม บ่ยอมลงมาเลยครับ อยู่ข้างในครับผม ครับรอมาติดตามผลงาน รอบสุดท้ายผลแล้วนะครับค่อยสิท้ายเบิ่งอีกเนาะครับผมนี่ก็ขอ เวลาไปใส่ก็พยายามให้มันแล้วก่อนเนาะครับผม ครับมื้อนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับได้ เกินเป้าเนาะครับผมเพราะว่าแมงรอดนี่มันหลายเนาะครับผมมันมี ที่หม่องเดียวกันมันอยู่จุ่ม กันหลายเนาะครับผม ในผลงานนะครับซุมือก็ได้มือละ100กว่า100กว่าแต่มื้อนี้น่าจะ เตลิด ที่ได้ซุมืออยู่เนาะครับ ครับ นะครับ ก็สิเบิดหมองหาแล้วเนาะครับเพราะว่า หม่องนี้ก็น่าจะเป็นหม่องเบิ่งแล้วมันจะเป็นห่างๆเนาะครับผม บ่ขาด150ครับมื้อนี้ ครับคลิปนี้กับพาพี่พาน้องมามื้อที่4นะครับคือสิเบิดจบทริปแล้วเนาะครับผม ก็สิได้หาแนวเฮ็ดใหม่เนาะครับผมไปทางอื่นเนาะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผม จากช่องโชว์วิถีเนาะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันคือเก่าเนาะครับผม สวัสดีครับ